นี่ก่อนเข้าชั้นในตรงประตูเรียกว่าคูคับระแปลว่าซุ้มประตูนั่นเองจะใช่ receptor สองคนคือพนักงานคอยต้อนรับแขกจากเรือนพักชั้นกลางที่เราอยู่นี้คอยจ่ายดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยให้แขกแขกก็จะไปสักการะบูชาด้านในนั้นที่สักการะบูชาด้านในนั้นแตกต่างก็ด้านนอกดังนี้เฉพาะด้านในถึงหน้าเทศกาลโดยเฉพาะเขาถึงทำพิธีกรรมเจ้าใหญ่ในโตอยู่ที่ไหนก็มารวมตัวกันทั้งหมดทำเฉพาะหน้าเทศกาลเท่านั้นไม่ตลอด24 ชั่วโมงยังข้างนอกหรือว่าทำเป็นครั้งเป็นคราวนั่นเอง เทวาลัยชั้นในนั้นลักษณะมันจะเป็นมณฑปจะมีบันได3ด้านคือตะวันออกตะวันตกเป็นทางเดินออกทิศเหนือทางเดินเข้าโดยเฉพาะ <coughs> พร้อมทั้งประดิษฐานโยนีใหญ่ตรงนั้นศิวลึงใหญ่ตรงนั้นคือที่สักการะบูชาอยู่ตรงนั้นคนไหนกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษทั้งหลายเสร็จแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วที่พระเจ้าเสร็จแล้วลงมาไดด้านตะวันตกก็วกมาออกประตูตะวันตกนั้นและมาออกประตูตะวันตกนี้ ตรงกันข้ามคนไหนกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษทั้งหลายเสร็จแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเทพเจ้าเสร็จแล้วลงมาไดด้านตะวันออกก็วกมาออกประตูวันออกนั้นและออกประตูวันออกนู้น คนไหนติดพิธีก็แยกตัวออกไปคนไม่ติดพิธีก็ตามกันไปหมุนเวียนตามกันไปกราบไหว้ <coughs> ตามกันไป ทีนี้ระเบียงโคดด้านตะวันตกนั่นเป็นฐานที่วลึงเล็กที่วลึงเล็กเป็นของพระโอรสก็ได้ของลูกเขยก็ได้ของลูกชายก็ได้ตรงกันข้ามระเบียงโคดด้านตะวันออกเป็นฐานโยนีเล็กโยนีเล็กเป็นของพระธิดาก็ได้ของลูกสาวก็ได้ของลูกสะใภ้ก็ได้ ทีนี้สองฐานสองเดชด้านตะวันตกนั่นจะทำหน้าที่สองมิติมิติหนึ่งจะเป็นคารวะหญิงหรือว่าคารวะชายอีกมิติหนึ่งพราหมณ์ชายหรือว่าพราหมณ์ชีพวกพราหมณ์เมื่อเขาทำพิธีกรรมพราหมณ์ก็ทำหน้าที่เจริญมงคลก็คือคอยสวดนั่นเอง สองฐานสองเดชอันหนึ่งจะตะวันออกนั่นจะ อันหนึ่งจะเป็น kitchen room แปลว่าโรงครัวโรงประกอบอาหารอันหนึ่งจะเป็น eating room คือเป็นห้องรับประทานอาหารต้อง corner ตรงมุมด้านตะวันออกนั่นจะทำหน้าที่สองมิติมิติหนึ่งจะเก็บ material room คือมีดพร้าเครื่องทำครัวและอีกมิติหนึ่งในที่เดียวกันเป็น store food เก็บอาหารได้ด้วยในที่เดียวกันระเบียงแก้วห้องยาวๆนั่นมันเป็น bedroom store room dressing room literature library room ก็แปลว่าห้องนอนเก็บของแต่งตัวเสริมสวยรวมกระทั่งห้องสมุดนี่นะปราสาทที่หนึ่ง ทำบุญทำทานทำกิจกรรมทางศาสนาแต่งงานบวชพราหมณ์รวมกระทั่งวัฒนธรรมประเพณีหลายๆเรื่องสิ่งที่อัปมงคลสิ่งที่ไม่ดีไม่ทำปราสาทหลังนี้เอาฟังต่อไปปราสาทที่สอง ห่างจากตรงนี้ไป3 กิโลเมตรเรียกว่าปราสาทหินเมืองเก่าอันนั้นทำหน้าที่สองเรื่องทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เป็นอโรคยาสารอโรคยาสารก็แปลว่าโรคนั่นเองมันเป็นโรงพยาบาลของคนรุ่นเก่ายุคเก่ารักษาโรคคนเจ็บคนป่วยเองหรือเป็นสถานที่ผลิตยาไว้รักษาคนเจ็บคนป่วยนั่นเองเนี่ยนะปราสาทที่สองปราสาทที่สามห่างจากตรงนี้ไป1 กิโลเมตรเรียกว่าปราสาทหินโนนกู่อันนี้ก็ทำหน้าที่สองเรื่องทำหน้าที่อัปมงคลอัปมงคลเป็นไง คือมันเป็นครีเมโทเรียมหมายถึงว่าเป็นสุสานก็ใช่ป่าช้าก็ใช่เมรุเผาศพก็ใช่เตาเผาศพก็ใช่ก็คือเมรุมาตรนั่นเองและอีกประการหนึ่งใครทำผิดร้ายแรงเมื่อสมัยก่อนก็จับไปประหารที่นั่นเผาที่นั่นเป็นแดนประหารไปพร้อมสี่จากตรงนี้ไปที่วัดพระนอนเมืองเสมานั่นเป็นมหานครเสมาเป็นเมืองชุมชนใหญ่นะ เป็นเมืองชุมชนใหญ่ทีนี้นะไม่ว่าอยู่ในอินเดียพม่าไทยลาวเขมรเวียดนามบรูไนอินโดนีเซียและมาเลเซียล้วนแล้วแต่ชาวบราหมินฮินดูทั้งหมดเป็นผู้สร้างก็คือพราหมณ์ฮินดูเองผู้สร้างสร้างมาสมัยใดมาสมัยก่อนพุทธกาลก่อนประวัติศาสตร์ก่อนศตวรรษทั้งหมดใครเป็นผู้สร้างองค์พระศิวะสุริยะและเจ้าแม่อุทุมพรจันทามหาเทวีพระนารายณ์พระอินทร์พระพรหมพระพิฆเนศเป็นประหลัดซ้ายประหลัดขวาประหลัดหน้าประหลัดหลังขององค์พระศิวะก็คือเป็นอามาตย์นั่นแหละ ที่รวมกระทั่งพระโอรสขององค์พระศิวะคือพระเจ้าชายวรมันจากองค์ที่1ถึงองค์ที่7และบริวารของเขาทั้งหมดเป็นผู้สร้างวัสดุที่ก่อสร้างก็คือ1หินทราย2ศิลาแลง3อิฐ4ทั้งกระเบื้องดินเผามุงหลังคาจบมีอะไรก็ถามได้นะ